สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธารทิพย์พุทธกูลค่ะ จะมาสรุปในบทที่ 1 เรื่องของ IR และ Search Engine ค่ะ IR นะคะ IR เป็นส่วนหนึ่งของ Search Engine ค่ะ IR เปรียบเสมือนกระบวนการหลักของการค้นหาไม่ว่าจะเป็นการจัดการลำดับของการค้นหา การจัดการอัลกอริทึม หรือการปรับปรุงการค้นหานะคะ ซึ่งล้วนแต่เป็นส่วนหนึ่งของ IR หมดเลยค่ะ ในส่วนของ Document นะคะ Document คือผลการค้นหาค่ะ สิ่งไหนที่เราต้องการค้นหานะคะ นั่นก็คือ Document หมดเลยค่ะ เช่น พวกเว็บ พวกอีเมล พวกข่าวสาร หรือพวก Word PowerPoint PDF อะไรพวกนี้จะเป็น Document หมดเลยค่ะ ความหมายของ IR นะคะ IR เป็นอะไรก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นสิ่งที่เราต้องการค้นหานั่นคือ Document หมดเลยค่ะ ในส่วนของ Database Record นะคะ เป็นการเก็บข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างลงในฐานข้อมูลค่ะ ซึ่งเป็นฐานข้อมูลที่มีโครงสร้าง มีตารางหลาย ๆ ตารางค่ะ แต่ละตารางจะต้องมีการเชื่อมโยงด้วยคีย์ต่าง ๆ ค่ะ Comparing Text นะคะ ก็คือการค้นหาในการใช้ตัวอักษรเปรียบเทียบนะคะ ซึ่งจะเป็นการค้นหาแบบภาษาธรรมชาติ หรือภาษาของมนุษย์ค่ะ คือจะเป็นภาษาพูดที่พูดคุยกันปกติอะค่ะ ถ้าอยากได้อะไรก็สามารถเอาคำนั้นไปค้นได้เลยค่ะ IR กับ Search Engine นะคะ IR จะมีด้วยกัน 3 ส่วนค่ะ ก็คือ 1. การจัดประสิทธิภาพ การจัดลำดับค้นหากับสิ่งที่ผู้ใช้ค้นหามากที่สุดค่ะ 2. ผลการทดสอบ เป็นการทดสอบว่าการค้นหาถูกต้องไหม มีความเร็วในการค้นหาปริมาณเท่าไหร่ค่ะ 3. การตอบโต้ระหว่าง Windows กับผู้ใช้งานค่ะ Search Engine นะคะ จะประกอบไปด้วย 5 ส่วนก็คือ 1. การจัดการในส่วนของ Index หรือ Keyword ใช้ในการค้นหาค่ะ 2. การปรับให้ข้อมูลที่ค้นหามีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลาค่ะ 3. ข้อมูลมีขนาดค่อนข้างใหญ่ค่ะ 4. การปรับใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ค่ะ 5. ปัญหาเฉพาะด้าน เช่น จะเป็นพวกสแปม หรือเมลขยะ หรือโฆษณาที่เราไม่ได้ต้องการค่ะ ดิฉันขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ